กากชาดก ว่าด้วยกาวิดน้ำด้วยปาก พระไตรปิฎก อรรถกถากากชาดก พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุแก่ๆหลายรูปด้วยกัน ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า อาปินังหันกาสันตา ดังนี้ ได้ยินว่า ภิกษุเหล่านั้น ครั้งเป็นคฤหัสถ์ เป็นกดุมพีในเมืองสาวัตถี มีทรัพย์มาก เป็นสหายกัน ทำบุญร่วมกัน ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้ว พากันดำริว่า พวกเราเป็นคนแก่ จะมีประโยชน์อะไรแก่พวกเรา ด้วยการอยู่ครองเรือน พวกเราจักบวชในพระพุทธศาสนา อันเป็นที่น่ายินดี ในสำนักของพระศาสดา จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ ดังนี้ แล้วต่างยกสมบัติทั้งปวง ให้แก่ลูกหลานเป็นต้น ละหมู่ญาติ ผู้มีน้ำตานองหน้าเสีย ทูลขอบรรพชากับพระศาสดา และครั้นบวชแล้ว มิได้ชักชวนกันบำเพ็ญสมณธรรม อันสมควรแก่บรรพชา แม้พระธรรมก็ไม่ศึกษา เพราะความเป็นคนแก่ ถึงจะบวชแล้วก็เหมือนในครั้งที่ยังเป็นคฤหัสถ์ ให้คนสร้างบรรณศาลา ไว้ท้ายวิหาร คงรวมกันอยู่นั่นแล แม้เมื่อเที่ยวบิณฑบาต ก็ไม่ไปที่อื่น โดยมาก ชวนกันไปฉันที่บ้าน บุตรภรรยาของตนนั่นแหละ ในบรรดาคนเหล่านั้น ภรรยาเก่าของพระเถระแก่รูปหนึ่ง ได้มีอุปการะ แก่พระแก่ๆแม้ทั้งปวงเหตุนั้น แม้พระเถระที่เหลือ ต่างข้อถืออาหารที่ตนได้ มานั่งฉันในเรือนของนางเพียงผู้เดียว ฝ่ายนางเล่า ก็ถวายต้มแกงตามที่ตนจัดไว้ แก่พระเถระเหล่านั้น นางป่วยด้วยอาพาธอย่างหนึ่ง ทำกาละแล้ว ครั้งนั้น พระเถระแก่ๆเหล่านั้น พากันไปสู่วิหาร กอดคอกันเที่ยวร้องไห้ อยู่ท้ายวิหารว่า อุบาสิกาผู้มีรสมืออร่อย ตายเสียแล้ว ฝ่ายภิกษุทั้งหลาย ฟังเสียงของพระเถระเหล่านั้นแล้ว ก็มาประชุมกันจากที่ต่างๆ ถามว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เหตุไรพวกท่านจึงร้องไห้ พระเถระเหล่านั้นตอบว่า ภรรยาเก่าแห่งสหายของพวกกระผม ผู้มีรสมืออร่อย ตายเสียแล้ว นางมีอุปการะแก่พวกผมยิ่งนัก ทีนี้จักหาที่ไหน ได้เหมือนนางเล่า เหตุนี้ พวกผมจึงพากันร้องไห้ ภิกษุทั้งหลาย เห็นข้อวิปริตนั้น ของพระเถระเหล่านั้นแล้ว พากันยกเรื่องขึ้นสนทนา ในโรงธรรมสภาว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ด้วยเหตุชื่อนี้ พระเถระแก่ๆทั้งหลาย กอดคอกันร้องไห้ อยู่แถวท้ายวิหาร พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ พวกเธอนั่งประชุมสนทนากัน ด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุทั้งหลาย กราบทูลให้ทรงทราบแล้ว ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่ภิกษุเหล่านั้น พากันเที่ยวร้องไห้ เพราะหญิงนั้นตายลง แม้ในครั้งก่อน ภิกษุเหล่านี้ อาศัยหญิงนี้ ผู้เกิดในกำเนิดกา แล้วตายเสียในสมุทร ร่วมกันคิดว่า พวกเราจักวิทน้ำในมหาสมุทร นำนางขึ้นมาให้จงได้ ดังนี้ พากันเพียรพยายาม เพราะได้อาศัยบัณฑิตจึงได้มีชีวิตอยู่ ได้ดังนี้แล้ว ทรงนำเรื่องราวในอดีต มาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นเทวดา รักษาสมุทร ครั้งนั้น กาตัวหนึ่งพานางกา ผู้เป็นภรรยาของตน เที่ยวแสวงหาเหยื่อ ได้ไปถึงฝั่งสมุทร การนั้นฝูงชนพากันกระทำพีกรรม แก่พญานาค ด้วยน้ำนม ข้าวปลายาต ปลา เนื้อ และสุราเป็นต้น แล้วพากันหลีกไป ครั้งนั้น กาตัวหนึ่ง ได้ไปถึงที่พลีกรรม เห็นน้ำนมเป็นต้น ก็พร้อมด้วยนางกากินน้ำนม ข้าวปลายาต ปลาและเนื้อเป็นต้น แล้วดื่มสุราเข้าไปมาก กาผัวเมียทั้งคู่ ต่างเมาไม้สุรา เกาะที่ชายหาดทราย หมายใจจะอาบน้ำ ทีนั้น คลื่นลูกหนึ่งซัดมา พาเอานางกาเข้าไปเสียในสมุทร ปลาตัวหนึ่ง จึงฮุบนางกานั้นกลืนกินเสีย การร้องไห้ลำพันว่า เมียของเราตายเสียแล้ว ครั้นกามากด้วยกัน ได้ยินเสียงร่ำไห้ของมัน ก็มาประชุมกันถามว่า เจ้าร้องไห้เพราะเหตุไร มันบอกว่า หญิงสหายของพวกท่าน กำลังอาบน้ำอยู่ที่ชายหาด โดนคลื่นซัดไปเสียแล้ว กาเหล่านั้น แม้ทุกตัว ก็ร้องเอ็ดอื้ออึง เป็นเสียงเดียวกัน ครั้งนั้น ฝูงกาเหล่านั้น ได้มีความคิดดังนี้ว่า ขึ้นชื่อว่า น้ำในสมุทรนี้ จะสำคัญกว่าพวกเราหรือ พวกเรา ช่วยกันวิทน้ำให้แห้ง ค้นเอาหญิงสหาย ออกมาให้ได้ กาเหล่านั้น ช่วยกันอมน้ำเค็ม เอาไปบ้วนทิ้งเสียข้างนอก และเมื่อคอแห้ง เพราะน้ำเค็ม ก็พากันขึ้นไปบนบก พวกมัน ครั้นขาตะไคร้ล้า ปากซีด ตาแดง ก็อิดโรยไปตามกัน จึงเรียกกันมาปรับทุกข์ว่า ชาวเราเอ๋ย พวกเราพากันอมน้ำจากสมุทรไปทิ้งข้างนอก ที่ที่เราอมน้ำไปแล้ว กลับเต็มไปด้วยน้ำเสียอีก พวกเรา คงไม่สามารถทำให้สมุทรแห้งเป็นแน่ ดังนี้แล้ว กล่าวคาถานี้ความว่า เออหนอ ขาตะไคร้ของพวกเรา ล้าเสียแล้ว และปากเล่า ก็ซีดเสียว พวกเรา พากันวิทย์อยู่ ไม่ทำให้สมุทรเหือดแห้งได้ ดูเถอะ ห้วงน้ำใหญ่คงเต็มอย่างเดิม ดังนี้ ก็แล ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว กาเหล่านั้นแม้ทั้งหมด ก็ต่างพูดพร่ำเพ้อมากมายว่า นางกาของพวกเราหายไปแล้ว เทวดาประจำสมุทรสำแดงรูปหน้าสะพรึงกลัว ไล่ฝูงกาที่กำลังร้องลำพัน พร่ำเพ้ออยู่อย่างนี้ ให้หนีไป ความสวัสดี ได้มีแก่ฝูงกานั้น ด้วยประการฉะนี้ พระศาสดา ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า นางกาในครั้งนั้น ได้มาเป็น ภรรยาเก่านี้ กาได้มาเป็น พระเถระแก่ ฝูงกาที่เหลือ ได้มาเป็น พระเถระแก่ๆที่เหลือ ส่วนเทวดารักษาสมุทร ได้มาเป็น เราตถาคต ฉะนี้แล